เขากินขางมันดันแง่งลงขางเดียว
เออนี่แม่เอา
เอานะ
เท่แท้
เอานะ
รุ่นรุ่นรุ่นที่แล้วว่ามื้อนี้
สีนะ
ว่าในนั้น
ว่าตัวไต่ใช้เลย
แกใส่กระเป๋ามัน
นี่
มันจะไปให้กระเป๋าแกใส่กระเป๋ามา
ติดกันนี่
รอยต่อมานี่หรอก
ไป
บ่ทางถ่ายนี่บ่นี่บ่ทางถ่าย
น็อตบ่พอเว้นในเบิดงบแล้วเด้อ
ลมเพิ่ม พอดียิงเลย อะไรต้นนี่ว่า แล้วไปตัดที่ไป เลย แล้วเป็นราคา เก็บที่ไหน
เอาดีเด้อทาง บ้านยังค่อยเห็นหนามาเออจังสีนี่แม่
เอาสามมาเนี่ย
ไปพูดไปพูด
สร้างนี่จบมาแต่ไกลเด้อนี่ ทักษะบ่คือหมู่
สร้างขี้หมูใส่ร้อนเลยใส่ร้อน นี่ใส่ร้อนนี่ นี่มันคายเอานี่ อยากเขากล้อง
เอาแล้วพอแล้วสนุก พอแล้วแล้ว
แขนตกอยู่แน่นะ
สวยงามสวยงาม
ที่รอดนั่น ได้
คันน้อยไปเก็บเห็ดก็เป็นเห็ดได้ใดหม่องใดเกิดอะไรเพิ่นเก็บก่อนน่ะนี่ไปนอนเฝ้าเลย
ตะวันโอ้ย
วัดเฮือนวัดเฮือนมาวะ
เดี๋ยว ยังแกมึง เอาห่อนได้ล่ะ
เอาอย่าไปถ่ายที่ต้น ขึ้นยากบ่
โอ้ยใครจะผู้อื่นน่ะได้เดี๋ยว ในวงงานการ
เออคุ้มงานบ่
ที่ว่าผู้เห็นอยู่อีกเนี่ย
มีจิ๊บไปใส่
อยู่เมื่อไหร่มันฆ่าขอบ เอาทางมันดอก บ่เห็นหรอกเฮ้ยเดี๋ยวขาดบัง
บอสดึงสวนลงมาหน่อยนึง ดึงสวนเจ้าลงมาหน่อยนึง
ซื้อกับข่าวแล้ว มีจีแต้ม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 ไป กันไม่ได้เขาว่าเร่งซื้อเลย แตกด้วยกันเลย
ยังกินหรือเปล่าแล่นี้บ่ ใช่เนี่ยปิกมาเนี่ยโอ้ย
มามายิ่งกับทุกวันเด้อ มาเดี๋ยวไอ้ มากินเยอะอยู่ว่ากินเงินได้นี่มามามา
นี่เนี่ยไปดิ้นเพิ่น
เออเนี่ยเป็นมา
นี่
มามามา
โอ้ยกำลังลงมาเลย
ขอมาเนี่ย
ด้วยอะไรกินเขาเลย
มาเลยแม่แข็งแม่แข็งออกก็ได้
ยกไป
มาเกิงจากมาเกิงมันไปงาม โอ้ยไม่เห็นหน่อยอีหลัง
โอ้ย
จับอึ้งโม่ใส่ไปเลย แม่ ผมมาเอาจะบามาขายแล้ว ผมจับผิดอูหาเห็ดนี่แล้ว เห็ดหยังล่ะ
แฟนมาแฟนมา
ได้ละเหลืออยู่บ่แล้วมันสี เหลือแต่เศษมัน แล้วก่อนเลย
สร้างเฮาลบสันตะเคนั่นอย่าให้มันหัวเด้อ
โอ้คืองามเหรอวะ
โอ้งามขนาดเนาะ
งาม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  นี่เลยบ่
ก้างบ่
กลางเลย
ก้างคือป้ายับ ป้ายับ
เลยกลางไปเลยสิกลาง
ใช่ก็ได้ยับ
เอาตัวไหนยับ
ยับทั้งหมดเลยแล้วลืมไหม
รีดเอาเลย
ส่งคือกันหมอส่งคือกัน